ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พ่อแม่ครูบาอาจารย์ และกัลยาณมิตรทุกท่านครับ วันนี้ช่องคิดดี มีพลังบวก Channel มีธรรมะมานำเสนอในหัวข้อ การทำแท้งลูกโดยเจตนาหรือไม่เจตนา คุณผู้ฟังครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนทำแท้งไม่กล้าไปปรึกษาใคร ไม่รู้จะทำอย่างไร แต่เมื่อได้ฟังคลิปนี้แล้ว ต้องให้ปฏิบัติตามดังนี้นะครับ คือ ต้องขอขมากรรม ให้จุดธูปสามดอก กลางแจ้ง ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าชื่อ ขอขมากรรมวิญญาณลูก พ่อและแม่รู้เท่าไม่ถึงการ ขออโหสิกรรมให้ขาดจากกัน จะทำบุญใส่บาตรด้วยพระสะดุ้งมารสามนิ้ว พร้อมอาหาร ทำใส่บาตรตอนเช้า แล้วกรวดน้ำ ขณะที่พระให้พร ตั้งนะโมสามจบ กุศลผลบุญที่ทำใส่บาตรในวันนี้ พร้อมพระสะดุ้งมาร ขอให้เจ้ากรรมนายเวร คือวิญญาณลูก รับแล้ว ขอให้ไปเกิดบนศาลา ขอให้อโหสิกรรมให้ขาดจากกันเดี๋ยวนี้ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสำเร็จ โชคลาภ ทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จ ผู้ที่ทำแท้งลูกจะโดยธรรมชาติหรือไม่ แม้กระทั่งหมอ พยาบาล ผู้ร่วมมือ ให้เงินพาไปทำธุระเห็นดีเห็นงามด้วย จะเป็นตราบาปมาก วิญญาณเด็กจะอาฆาต เพราะดวงวิญญาณไม่สามารถกลับโลกเดิมได้ ต้องเวียนว่ายอยู่ในสภาพมีแต่นาม ไม่มีรูป ธาตุ ดิน น้ำ ลม ไฟ จนกว่าจะสิ้นอายุไข จึงกลับสู่ดุลยกรรม เพราะการเกิดเป็นมนุษย์นั้นแสนยาก ต้องการมาสร้างบารมีใช้กรรม ผู้กระทำจะทำมาหากินไม่ขึ้น เจ็บป่วย แตกร้าว ทุกข์ ผิดหวัง ลาภก็ถูกปิดกั้น คุณผู้ฟังครับ หากแก้กรรมเสร็จแล้ว ต้องหมั่นทำความดี กตัญญูต่อบิดามารดา และผู้มีพระคุณ กรรมนั้นจากหนักจะกลายเป็นเบา ถ้ากรรมเบาก็จะหายไปเลย เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับการขอขมากรรม ที่ทำแท้งลูกโดยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ดี ถ้าท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคิดดี มีพลังบวก Channel ในการทำคลิปต่อไป ขอขอบคุณครับ